อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เมื่อสักครู่นี้เพิ่งฟังแถลงกันไปเลย แต่ว่าอยากจะเริ่มต้นที่เรื่องของความหวังที่หลายฝ่ายมองว่า GBC นี่แหละจะเป็นการแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ไหมระหว่างสองประเทศนะคะ แต่ว่าภาพที่เราเห็นณเวลานี้คือมีทั้งมาเลเซียที่เข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็มีสองประเทศมหาอำนาจที่เข้ามาสังเกตการณ์ด้วย อาจารย์มองว่าวิธีการแบบนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ปกติไหมถ้าเทียบกับนานาประเทศที่เขาทำกันในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะ จริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลไกพหุภาคีที่ปกตินะคะ แล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีถือว่าเป็นสัญญาณในการเริ่มรับมือกับความขัดแย้งที่ดี แต่ถามว่า ความยั่งยืนของกลไกแบบนี้มีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามต่อไป เพราะว่า ความขัดแย้งครั้งนี้คือเรียกเรียกอย่างนี้ละกันเป็นการปะทุของความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
เอ่อเราเราเผชิญกับการปะทุของของกองกำลังทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยในเป็นระลอกขึ้นอยู่กับการเมืองภายในของแต่ละประเทศนะคะทีนี้เอ่ออยากอยากให้เราเรามองกลไกแบบนี้เนี่ยในในอย่างเมื่อกี้ที่คุณพิธีกรพูดถึงก็น่าสนใจเพราะว่ามีบทบาทของเอ่อมหาอำนาจสองประเทศก็คือสหรัฐและจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องจับตาว่าต้องไม่ให้ความขัดแย้งที่เป็นเรื่องของของคู่กรณีสองฝ่ายเนี่ยกลายเป็นสมรภูมิของเอ่อการช่วงชิงอำนาจการช่วงชิงเอ่อพื้นที่อิทธิพลของจีนและสหรัฐนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
อืม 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 ค่ะถ้าให้อาจารย์ช่วยประเมินสถานการณ์ณเวลานี้อุณหภูมิของความขัดแย้งที่นานาประเทศมองมาที่ประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ถ้าเทียบกับสถานการณ์คล้ายๆกันในหลายๆประเทศที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะอาจารย์
ค่ะเออน่าน่าสนใจว่าคือดิฉันเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญความขัดแย้งไทยกัมพูชาเสียทีเดียวแต่ว่าก็ติดตามความขัดแย้งเอ่อแล้วก็เอ่อการสู้รบกันในระดับระหว่างประเทศมาในช่วง
อืม
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเราเห็นว่าเอ่อเราเห็นจะเรียกว่าไงจุดเอ่อที่เคยมีความขัดแย้ง แล้วแล้วมันถูกกดทับไว้นะคะอย่างในยูเครนรัสเซียเอ่ออิหร่านอิสราเอลปาเลสไตน์
ค่ะ อืม
อินเดียปากีสถานเป็นจุดที่มีความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์มาเรื่อยๆและถึงระยะเวลาหนึ่งเอาเป็นว่าตั้งแต่ช่วงหลังสงครามเย็นเนี่ยมันถูกกดทับเอาไว้นะคะ
อืม
ทีนี้เอ่อในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ไอ้แผลเนี่ยมันมันเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งมันถูกเปิดขึ้นเอ่อในภาพหลักเนี่ยมันมี สองสาม สาเหตุนะคะอันที่หนึ่งก็คือมันมีเอ่อแน่นอนว่าการเมืองภายในมันเชื่อมโยงกับการเมืองระหว่างประเทศเราเริ่มเห็น การระดมกระแสชาตินิยม ในประเทศที่เอ่อจริงๆแล้วเราไม่ค่อยเห็นกระแสชาตินิยมเอ่อจ๋าๆแบบนี้นะคะในช่วง ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาอย่างสหรัฐหรือว่ายุโรปตะวันตกเป็นต้นนะคะแล้วการใช้กระแสชาตินิยมนี้เป็นไปด้วยเพื่อเหตุผลภายในประเทศ
อืม อืม
เช่นเพื่อให้ชนะการเลือกตั้งนะคะเพื่อตอบโจทย์ความไม่พอใจของประชาชนในประเทศแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชาตินิยมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของพวกเราเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของใครเป็นศัตรูของเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแผล
ค่ะ
การเมืองหรือว่าความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยหลายครั้งก็ถูกใช้แล้วก็ถูกเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยใช้กระแสชาตินิยมเพื่อความนิยมของตัวเองและเพื่อผลการเลือกตั้งแล้วมันก็แน่นอนมันส่งผลนะคะต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
อือฮึ อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยเอ่อที่เชื่อมโยงกับประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า กลไก ที่เป็นเอ่อกลไกการจัดการความขัดแย้งระหว่างประเทศที่เป็นเชิงสถาบันนะคะเช่น ยู เอ็น นะคะเช่นศาลโลกนะคะหรือว่าองค์กรต่างๆที่ที่เป็นเป็นเชิงสถาบันเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยมันพูดอย่างนี้แล้วกันก็คือมันเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ลงนะคะ
อืมค่ะ
ด้วยเหตุผลหลาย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 ประการซึ่งซึ่งอาจเราจะอาจจะไม่มีเวลามากพอที่จะพูดกันถึงประเด็นนั้นนะคะด้วยเหตุผลหลายประการ การการเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ลงของกลไกเชิงสถาบันเหล่านี้ เห็นได้ในกรณีไทยกัมพูชาก็คือว่าเราเริ่มเห็นผู้นำมหาอำนาจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในความพยายามที่จะบรรเทาความขัดแย้ง
อืม
แล้วก็อาศัยเวทีการเจรจาแก้ไขความขัดแย้งเนี่ยเป็นการ ช่วงชิงความชอบธรรมของตัวเองอะอย่างเช่นทรัมป์เนี่ยพอเอ่อสามารถขู่ไทยและกัมพูชาเรื่องภาษีทางการค้าได้เนี่ยก็โพสต์ขึ้นทันทีว่าเป็นผลงานของตัวเอง
ค่ะ
จีนก็อาจจะมีความเอ่อเอ่อความโฉงฉางน้อยกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็แน่นอนว่ากลายเป็นเรื่องของระดับประเทศหรือระดับผู้นำมหาอำนาจด้วยซ้ำมันก็กลายเป็นว่ามันก็ยิ่งตอกย้ำไอ้ความเสื่อมถอยของกลไกเชิงสถาบันในการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างประเทศนะคะนั้นอันที่สามเนี่ยที่สรุปภาพรวมทั้งหมดก็คือว่า
อือฮึอือฮึ
มันกลับย้อนกลับไปที่ประเด็นแรกก็คือเรื่องการใช้กระแสชาตินิยมของผู้นำนะคะ
อืม
ประชาชนก็ตอบรับไอ้การการปลุกระดมชาตินิยมนั้นเพราะว่าเราอยู่ในในยุคสมัยที่คนโหยหา การกลับไปสู่ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อือฮึอือ
เราอยากรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยเราอยากรู้สึกเราเป็นคนกัมพูชาเราอยากรู้สึกว่าคนอเมริกันหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเออเราเห็นเดี๋ยวเราคงไปถึงประเด็นนี้ในโลกโซเชียลว่าเออกระแสชาตินิยมในระดับรากหญ้าเนี่ยก็ตอบรับกับการขาย
อือฮึ
แคมเปญชาตินิยมของผู้นำเช่นเดียวกัน
อือฮึอือฮึอันนี้น่าสนใจมากค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในเรื่องของสังคมที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะที่ตอนนี้เนี่ยมีการปะทะกันค่อนข้างดุเดือดค่ะอาจารย์แต่ว่าคำถามหนึ่งที่อยากจะถามอาจารย์ก่อนนะตอนนี้คือแถลงของสบทกเมื่อสักครู่นี้ค่ะอาจารย์ที่พูดถึงเรื่องของการเพิกเฉยต่อศพทหารต่างๆซึ่งเรื่องนี้ทั้งฝ่ายความมั่นคงและประชาชนในประเทศไทยเองก็ตั้งคำถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์ถ้าเทียบกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาได้รับการปฏิบัติที่ค่อนข้างแตกต่างกันท่าทีแบบนี้ที่ไทยแสดงออกไปอาจารย์คิดว่ามันเป็นสัญญาณอะไรสะท้อนอะไรได้บ้างและพอที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการประนีประนอมเห็นใจกันระหว่างสองประเทศได้บ้างหรือยังอะคะอาจารย์
ค่ะ ดิฉันก็ก็หวังว่าเราเราจะเอ่อเจรจาความขัดแย้งนี้เนี่ยผ่านความทุกข์ยากของของทหารผู้ที่อยู่ณชายแดน
อืม
และประชาชนผู้ที่อยู่ณชายแดนนะคะ ทีนี้ ดิฉันไม่แน่ใจใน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 คำถามนี้เอางี้แล้วกัน และดิฉันไม่ได้ติดตาม
อืม
ความความคืบหน้าประเด็นการการประชุมแล้วก็ บทบาทของสบทกดีเพียงแต่ว่า เราเราเราเห็นการช่วงชิงเรื่องเล่าเอางี้แล้วกันนะคะของทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายพยายามจะสื่อสารกับประชาคมนานาชาติว่าหนึ่งตัวเองเป็นเหยื่อ
อืม
นะคะ ตัวเองไม่ได้เริ่มสงครามครั้งนี้ก่อน
อืม
สองคืออีกฝ่ายละเมิด ข้อตกลงนานาชาติละเมิด จริยศาสตร์ในการทำสงครามนานาชาติเอางี้ละกันอันนี้ก็คือเป็นกฎเกณฑ์เป็นหลักเกณฑ์ในการทำสงครามว่าเราควรจะปฏิบัติต่อทหารอย่างไรนะคะทีนี้เป็นเรื่องของการช่วงชิงเรื่องเล่าเอางี้ละกันที่ฉันไม่รู้ว่าทางฝั่งกัมพูชาจะเห็นด้วยกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ อืม ต่อเนื่องกันเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเวทีระดับนานาชาติไปแล้วนะคะเรื่องของการสู้กันในเวลานี้ไม่ใช่แค่อาวุธแต่อย่างที่เราคุยกันไปว่ามันลุกลามแล้วก็ไกลไปถึงการต่อสู้ในโลกออนไลน์มีข่าวยุยงปลุกปั่นกันรายชั่วโมงเลยอาจารย์มองว่าการต่อสู้ในลักษณะนี้หลักฐานที่อยู่ในออนไลน์แบบนี้ค่ะมีน้ำหนักมากแค่ไหนในเวทีนานาชาติคะอาจารย์
อย่างที่เรียนไปนะคะในช่วง on air ก็คือว่า สงครามที่เรากำลังเจอในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย
อืม
ในภาษาฝรั่งก็คือมันเรียกว่า Hybrid Warfare เนอะ
อืม
มันเป็นสงครามลูกผสมนะคะมันมีทั้งในสมรภูมิที่รบกันทางกายภาพนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีสงครามน้ำลาย
ค่ะ
ดิฉันอยากจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่า ก่อนที่จะมีการสู้รบกันทางกายภาพจริงๆเนี่ย ในพื้นที่อย่าง TikTok เนี่ยถ้าใครตามคอนเทนต์ของพวก ชาวต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทยเราก็ชื่นชมประเทศไทยเนี่ยเราจะเริ่มเห็นในพื้นที่คอมเมนต์นะคะว่ามีการ คิดดิฉันคิดว่ามีการจัดตั้งระดับหนึ่งในการพูดถึงกัมพูชาในการพูดถึงไทยในทางที่ไม่ดีในการพูดถึงกัมพูชาในทางที่ดีนะคะอันนี้เราเราเราจริงๆถ้าเราศึกษาในข้อมูลในโซเชียลมีเดียที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยเราอาจจะเห็นอะไรที่เป็นระบบกว่านี้แต่ว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะอันที่สองก็คือว่า
อืม
เออเราเราเห็นจะพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่าถ้าเทียบระหว่างศักยภาพทางทหารระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยแน่นอนว่าศักยภาพทางทหารของไทยเนี่ยอาจจะมากกว่า
อืม
แต่ว่าเนื่องจากกัมพูชาดิฉันคิดว่าก็ก็คงตระหนักรู้ข้อด้อยตัวเองทางทหารตรงนี้เราเห็นการเตรียมการดิฉันคิดรู้สึกว่ามีการเตรียมการ
อืม
สงครามน้ำลายในโลกโซเชียลเนี่ยที่ที่ค่อนข้างเป็นระบบเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่
อืม อืม
นะคะแล้วก็เขาก็เข้าใจรูปแบบของสงครามลูกผสมนะคะแล้วเขาเห็นดิฉันเห็นการต่อสู้กันในสงครามโซเชียลมีเดียเนี่ยของรัสเซียยูเครนเนี่ยหลายเทคนิคที่กัมพูชาใช้เนี่ยค่อนข้างออกมาจากสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น playbook นะคะเป็นคู่มือนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็สะท้อนว่าเขาก็มีการเตรียมการระดับหนึ่งนะคะ
อื มค่ะ อืม อืม อือ
พูดอย่างนี้ก็ได้ไหมว่าในท่ามกลางความรับรู้ว่าเขาอาจจะสู้ไทยไม่ได้ในทางทหารในทางยุทโธปกรณ์แต่เขาคงจะสู้ไทยได้ในการสื่อสารกับเวทีนานาชาติ
อืม
โซเชียลมีเดียในในบริบทนี้เนี่ยเลยกลายเป็นเครื่องมือของผู้อ่อนแอกว่านะคะเป็น
อืม
weapon of the weak อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเวลาที่ดิฉันติดตามโดยเฉพาะในพื้นที่
อือฮึ
TikTok เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเอ่อเราจะเริ่มเห็น
ค่ะ
Account เอ่อของคนกัมพูชาเนี่ยที่จริงๆแล้วสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่ใช่ภาษาเขานะคะ
อืม ๆ
ในในพื้นที่ TikTok เนี่ยส่วนใหญ่ที่อย่างอย่างฟีดที่ดิฉันได้เนี่ยการสื่อสารภาษาอังกฤษและมีการเอ่อเอาคอนเทนต์ของคนอื่นมาแชร์แล้วก็ผนวกกับเอ่อ background ที่เขาใส่เข้าไปคือมีการตัดต่อ
อืม
ที่ที่ค่อนข้างแนบเนียนค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มีการทำ feed featuring กับเอ่อเอ่อชาวต่างชาติเพื่อให้เห็นใจกัมพูชาอย่างที่บอกว่าเรื่องเล่าก็มีอยู่ประมาณนี้ว่าเอ่อกัมพูชาเป็นเหยื่อไทยเป็นผู้รุกรานนะคะกัมพูชาต้องการสันติภาพไทยไม่ต้องการสันติภาพนะคะแล้วก็มาถึงเรื่องการเอ่อเอ่อละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเป็นต้นนะคะทีนี้ก็เอ่ออย่างที่บอกว่าเอ่อการการสู้ด้วยสงครามน้ำลายแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนนะคะที่ฉันขอขอเน้นย้ำว่าเราอย่าใช้คำว่า
อือฮึ ค่ะ
fake news เลย
อืม
ข่าวปลอมค่ะเพราะว่าเราในบริบทการเมืองไทยเราก็เห็นการใช้คำนี้แล้วมันมีผลกระทบทางการเมืองเรื่องสิทธิเสรีภาพค่อนข้างมากนะคะใช้คำว่าข่าวบิดเบือนเพราะว่าหลายครั้งมันเป็นการบิดเบือนข้อมูล
อือฮึ
ข้อมูลอาจจะมีพื้นฐานความจริงอยู่บ้างแต่เอามาใส่เรื่องเล่าใหม่ใส่โทนใหม่ตีความใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อือฮึ
ก็ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการเอ่อ ดิฉันคิดว่าเป็นการเตรียมการที่ดีกว่าทางไทยค่ะ
อือหือแต่ว่าการใช้เครื่องมือลักษณะแบบนี้ที่อาจารย์บอกว่ามีคู่มือมีบทเรียนมาจากรัสเซียยูเครนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์มันจะสามารถลุกลามไปถึงสนามสมรภูมิจริงได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เครื่องมือที่เขาพยายามรุกในเชิงออนไลน์แบบนี้ค่ะมันเอาไปใช้ในเวทีโลกได้จริงๆไหมคะ
อืม ดิฉันคิดว่าในในณจุดนี้เนี่ยการช่วงชิงความชอบธรรมของไทยกับกัมพูชาเนี่ยน่าสนใจนะคะเพราะว่าเอ่อฝั่งฝั่งที่เชียร์ไทยเอางี้ละกันเราเรามีกองเชียร์สองฝั่งนะคะฝั่งฝั่งที่เชียร์ไทยเนี่ยก็รู้สึกว่า
อืม
เอางี้ก็ไทยเนี่ยมีนโยบายซอฟต์พาวเวอร์อะไรที่เราทำมามันก็ได้ผลอยู่นะคะก็ก็สู้กันในแง่นั้นจริงๆว่าคนที่อยู่ไทยชาวต่างชาติที่อยู่ไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่ชอบประเทศไทย ก็สนับสนุนประเทศไทย
อืม
ค่ะงั้นกัมพูชาดิฉันคิดว่าก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์นี้
อืม
นะคะถามว่าได้ผลไหมในระยะสั้นคงไม่ได้ผลเพราะว่า ดิฉันคิดว่า ผู้นำ หรือว่าเวทีในระหว่างประเทศที่เรากำลังเจรจากันอยู่นี้ก็ก็มีบทบาทเออขอโทษนะคะก็มีบทเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับสงครามน้ำลายในโลกโซเชียลอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
ในระยะยาวไม่แน่ใจนะคะเอ่อดิฉันรู้สึกว่า เอ่อกระแสชาตินิยมที่ที่คนไทยกำลังเอ่อใช้อยู่แล้วก็มีปฏิบัติการกันในโลกโซเชียลเนี่ยเอ่อในทางหนึ่งเข้าใจได้แต่อีกทางหนึ่งดิฉันคิดว่าเป็นผลเสียในสงครามน้ำลายนี้นะคะเพราะว่ายิ่งตอกย้ำให้
อืม
เอ่อประชาคมนานาชาติเห็นว่า เอ่อไทยมีลักษณะเอาจริงๆภาษาเขาก็ใช้คำว่า aggressive เรียกว่าก้าวร้าวนะคะ
อืม
อ่ามีลักษณะที่ดูถูกเพื่อนบ้านมีลักษณะที่ไม่เห็นอกเห็นใจเพื่อนบ้านที่อ่อนแอกว่านี้เรื่องเล่าในนานาชาติเป็นอย่างนี้จริงๆว่ากัมพูชาอ่อนแอกว่านะคะ
อือฮึอือฮึเรื่องของการสื่อสารนะคะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าอาจจะถูกผู้นำใช้เป็นเครื่องมือก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างเป็นประเด็นที่อ่อนไหวนะคะใช้ในเชิงของการเมืองด้วยแต่ในขณะเดียวกันประชาชนที่มีการสื่อสารกันในโลกออนไลน์ในตอนนี้เหมือนประเทศไทยเองก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะอาจารย์มีทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบด้วยเชิงลบก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจจะสร้างความเกลียดชังเชียร์ให้รบกันมีเรื่องของคำว่ารักชาติต่างๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะแต่ในเชิงบวกเนี่ยต้องยอมรับว่าก็มีอีกหลายคนที่พยายามจะบอกว่าไม่ให้ไทยมีคุณครูบางคนนะคะที่บอกไม่ให้ไทยเนี่ยไม่ให้นักเรียนไทยไปเหยียบธงชาติกัมพูชาหรือมีอินฟลูเอนเซอร์บางคนที่พยายามจะสร้างความเข้าใจว่าทั้งสองชาติเนี่ยคนไทยไม่ได้เกลียดกัมพูชานะคะแต่เป็นเรื่องของระดับผู้นำเรื่องของนโยบายมีความพยายามสื่อสารกันทั้งสองด้านเลยแต่อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะอาจารย์มีความน่ากังวลอะไรบ้างระหว่างประชาชนกันเองที่พยายามสื่อสารแล้วมันมีหลากหลายอารมณ์นะช่วงเวลานี้ค่ะอืม
อืม ค่ะเออพื้นที่โซเชียลน่าสนใจเพราะว่าเอ่อผู้บริโภคข่าวจริงๆแล้วก็คือผู้เผยแพร่ข่าวด้วยนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเอิ่มในสื่อสื่อสื่ออย่างไทย พี บี เอส หรือว่าสื่อกระแสหลักจำนวนหนึ่งเนี่ยในในแง่หนึ่งการเผยแพร่ข่าวเนี่ยมันมีมีลักษณะ มันมันจากผู้เผยแพร่ข่าวไปยังผู้รับถึงแม้ว่าตอนนี้เราเรามีการเอาข่าวในโซเชียลมาเผยแพร่ในโลกเอ่อ
ค่ะ
on air ด้วยเนี่ยนะคะก็คือมันมันก็เป็นลักษณะเอ่อที่ค่อนข้างเคลียร์นะคะว่าว่าเออเคมีมีผู้เผยแพร่ข่าวมีผู้รับข่าวแต่ว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมันกลายเป็น
อืม
เอ่อ คือกระแสชาตินิยมเนี่ยมันทำให้เอ่อเวลาคนที่รับและเอาไปทำคอนเทนต์ต่อเนี่ย มันเป็นการผลิตซ้ำโดยที่ไม่ผ่านการกลั่นกรองว่าภาษาที่เราใช้คุณเป็นแบบไหน
อืม
เออใช้แล้วผลกระทบคืออะไร ในวงกว้างนะคะเรากำลังสร้างความเกลียดชังเอ่อกับเพื่อนบ้านหรือรวมกระทั่ง เอ่อกับคนกัมพูชาที่อาศัยในประเทศไทยด้วยอันนี้ทั้งสองทางนะคะดิฉันไม่ได้อยากเรียกทัวร์ตรงนี้แต่ว่าดิฉันเห็นเห็นปรากฏการณ์นี้ทั้งสองทางว่าเอ่อทางอีกฝั่งหนึ่งก็เวลาเวลาเวลาคอมเมนต์เนี่ย
<chuckles>
ค่อนข้างน่าสนใจว่าตอนนี้เราค่อนข้างแยกไม่ออกระหว่างการโหมกระพือกระแสความเกลียดชังในพื้นที่คอมเมนต์บางทีพื้นที่คอมเมนต์เนี่ยมันมันโอเวอร์กว่าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าการตรวจสอบมันน้อยกว่าแต่ว่าเส้นแบ่งระหว่างคอนเทนต์กับคอมเมนต์ตอนนี้แทบจะแยกกันไม่ออกแล้ว
อือฮึ ๆ
การการพยายามที่จะใช้กระแสชาตินิยมเพื่อที่จะเรียก engagement อะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งหมดนี้มันสะท้อนว่า บทบาทของผู้รับข่าวผู้สื่อสารในโลกโซเชียลเนี่ยหลายครั้งมันมันมันถูกพาไปด้วยอารมณ์แต่ว่าจำนวนมากก็คือถูกพาไปด้วยเอ่อภาษาวิชาการยากๆหน่อยก็คือเศรษฐศาสตร์ของการเรียกร้องความสนใจ
อืม
นะคะฉะนั้นยิ่งคนที่ใช้ภาษาชาตินิยมที่แรงที่เสียงดังนะคะตะโกนโหวกเวกโวยวายได้สุดโต่งมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะมียอด engagement เยอะนะคะฉะนั้นทั้งสองฝั่งเราจะเห็นปรากฏการณ์นี้ฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างน่ากังวลว่าเอ่อ ถึงแม้ว่าเราจะพักยิงได้ ในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้การต่อสู้ในโลกโซเชียลเนี่ยมันจะปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ของการไม่ชอบกันของการไม่ถูกกันความเกลียดชังกันได้อย่างไรอีกนะคะ
อือฮึ ๆ <tsk> โอ้ อ่า เมล็ดพันธุ์นี้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะอาจารย์ แต่อย่างที่บอกว่าในภาวะสงครามแบบนี้เนี่ย ก็มีความพยายามในการสื่อสารของประชาชนบางกลุ่มที่บอกว่าเราไม่ได้เกลียดกัน เราจะสร้างความเห็นอกเห็นใจกันในฐานะมนุษย์ด้วยกันแบบนี้ค่ะอาจารย์ ในช่วงสงครามที่ผ่านๆมามีตัวอย่างของประเทศไหนที่พอจะแก้ปัญหานี้หรือประนีประนอมสถานการณ์ในช่วงเวลาแบบนี้ได้บ้างไหมคะ
ค่ะเอ่อดิฉันเมื่อกี้อย่างที่เรียนไปเกริ่นไปว่าเอ่อค่อนข้างมีความหวังกับเอ่อ การเผยแพร่เรื่องเล่าของผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ทุกข์ยากกับสงครามที่ชายแดนนะคะเอ่อในพื้นที่อย่างอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยที่เขาสู้กันเดือดกว่าเรามาก
อืม
ความสูญเสียเยอะกว่าเรามากเนี่ยเอ่อ ความทุกข์ยากของมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงคนชราในพื้นที่ความขัดแย้งเนี่ยถูกเผยแพร่
อืม
ในสื่อโซเชียลที่เอ่อเป็นอัลกอริทึมของชาวอิสราเอลมากขึ้นนะคะ เอิ่มล่าสุดเนี่ยมีเอ่อ report มีรายงานของ เอ็น จี โอ ชาวอิสราเอลเลยนะคะที่เก็บข้อมูลความทุกข์ยาก เรียกว่าเป็นการเอ่อสังหารประชาชนชาวปาเลสไตน์อย่างเป็นระบบด้วยการใช้วิธีการอย่างการไม่ให้หน่วยงานเอ่อเข้าไปส่งอาหารหยูกยาเป็นต้นเนี่ย
อืม
คือการสื่อสารด้วยภาษาเรื่องภัยด้านมนุษยธรรมเนี่ยกลายเป็นอะไรที่ช่วย เอ่อบรรเทากระแสชาตินิยมได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อเราเห็น คนอีกฝั่งไม่ใช่ศัตรูคู่อริของชาติแต่เราเห็นเขาเป็นมนุษย์ได้เนี่ย
อือฮึ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องช่วยเอ่อส่งเสริมในการแชร์ข้อมูลแบบนี้กันเยอะๆอย่างที่บอกว่าเอ่อโซเชียลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นเศรษฐศาสตร์ของการเรียกร้องความสนใจนะคะโจทย์ใหญ่ก็คือว่าเอ๊ะเราจะทำเรื่องภัยเรื่องความทุกข์ยากของมนุษย์เรื่องภัยด้านเอ่อเอ่อมนุษยธรรมที่คนที่อยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งได้รับเนี่ยให้มัน
อืม
ให้มันป๊อปให้มันไวรัลให้มันได้รับความสนใจมี engagement มากๆได้อย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เอ่อ content creator จริงก็ต้องหันมาหาหาคอนเทนต์แบบนี้บ้างนะคะช่วยกันเผยแพร่แบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ในมุมมองของอาจารย์เป็นตัวอย่างของอิสราเอลปาเลสไตน์ใช่ไหมคะ แต่ระหว่างกัมพูชากับไทยนี่ถ้าลุกขึ้นมาทำณเวลานี้อาจารย์มองว่ายังทันไหมคะ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นชายแดนที่ติดกันยังคงต้องอาศัยซึ่งกันและกันพึ่งพาซึ่งกันและกันอยู่อะค่ะอาจารย์ อืม
เออดิฉันเริ่มเห็นอยู่บ้างนะคะเราก็น่าสนใจคือคือเราเราเห็นคอนเทนต์อยู่เอ่อสองสองประเภทใหญ่ๆนะคะก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยแหละนะคะเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ที่อยากให้ เรื่องเล่าเอ่อของฝ่ายไทยและกัมพูชาเนี่ยเอ่อออกมา เจอกันคือตอนนี้นึกออกไหมคะคนไทยก็เสพเสพคอนเทนต์ใน
อืม
ในพื้นที่ของคนไทยแล้วก็เห็นว่าตัวเองเป็นเหยื่อนะคะคนกัมพูชาก็เสพคอนเทนต์ในพื้นที่ของตัวเองเห็นว่าตัวเองเป็นเหยื่อทีนี้มันก็มีอินฟลูเอนเซอร์บางคนที่พยายามจะเอาเอ่อเรื่องเล่าของของสองฝั่งนี้มาเจอกัน
อืม
กระทั่งข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ของสองฝั่งก็ไม่เหมือนกันความเข้าใจว่าเอ่อปราสาทต่างๆเป็นของใคร
อืม อืม
ใครลากพื้นที่ใครลากแผนที่สองประเทศก็ไม่เหมือนกันนะคะเออฉันก็เริ่มเห็นมีมีคนพยายามจะค้นค้าค้นคว้าหาความรู้แล้วก็เอาข้อเท็จจริงที่มันไม่ตรงกันอันเนี้ยมามาเจอกันนะคะอันนั้นเป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ยดิฉันเห็นเอ่อคอนเทนต์ที่ยาวหน่อยนะคะเป็นการเอานักประวัติศาสตร์มานั่งคุย
อืม
ให้เห็นมุมมองของอีกฝั่งหนึ่งว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านเราเขาเข้าใจประเทศไทยว่าอย่างไรเขาเข้าใจประวัติศาสตร์ ของไทยว่าอย่างไรแล้วทำไมเขาถึงคิดแบบนี้กับประเทศไทย ให้เห็นมุมมองของเขานะคะเอ่อไปพ้นจากประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันในตำราอันนี้เป็นคอนเทนต์ยาวดิฉันอยากเห็นการเอาคอนเทนต์ยาวแบบนี้มาเผยแพร่เป็นคอนเทนต์สั้นมากขึ้นเพราะคนไม่ค่อยเสพคอนเทนต์ยาวคือดิฉันนั่งฟังคอนเทนต์เป็นชั่วโมงได้นะคะแต่ว่าเราเราอยากเห็นคอนเทนต์แบบนี้เอามาเผยแพร่เป็นคอนเทนต์สั้นแล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อเพื่อให้เกิดความเข้าใจเกิดความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์ไปพ้นจากความเป็นคนไทยและคนกัมพูชานะคะ
อืม อืม ค่ะ อือฮึ ๆ อันนี้เป็นทิศทางที่ค่อนข้างน่าสนใจการใช้ข้อมูลข้อเท็จจริงกันมาพูดคุยกันมากขึ้น และใช้อารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันระหว่างสองประเทศกันมากขึ้น ที่อาจารย์อยากจะเห็นทิศทางในอนาคตสำหรับการสื่อสารในโลกออนไลน์ด้วยสุดท้ายให้อาจารย์ปิดท้ายที่อาจารย์ตั้งคำถามไว้ถึงกลไกระหว่างประเทศเวทีนานาชาติที่ใช้ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่อาจารย์มองว่าอาจจะลดพลังลงมานิดนึงใช่ไหมคะอาจารย์แล้ว จี บี ซี เรามีความคาดหวังได้แค่ไหนหรือถ้าอาจารย์มีข้อเสนอในการใช้เวทีนานาชาติในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเนี่ยควรจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อจากนี้คะอาจารย์
ค่ะดิฉันส่งเสริมบทบาทของอาเซียนเพราะว่าอาเซียนสุดท้ายแล้วคือเวที
อืม
นานาชาติเป็นพหุภาคีเป็นเวทีระดับภูมิภาคนะคะเอ่อสิ่งที่ไม่ส่งเสริมอย่างที่แจ้งเมื่อกี้ก็คือว่าเอ่อการใช้เวทีอย่างอาเซียนเนี่ยเป็นสมรภูมิเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในการช่วงชิงชิงไหวชิงพริบของมหาอำนาจอันนี้
อืม ค่ะ
ไม่ค่อยส่งเสริมถามว่าเขาเข้าร่วมได้ไหมเขาเข้าได้ในฐานะผู้สังเกตการณ์นะคะ
อืมอืม ค่ะ
เอ่ออาเซียนควรจะมีบทบาทนำ แล้วก็ควรจะดิฉันคิดว่าปัญหาหนึ่งของอาเซียนก็คือการบอกว่าเออเราไม่แทรกแซงการเมืองภายในอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าอาเซียนไม่เหมือนกับสหภาพยุโรปนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ในกรณีความขัดแย้งรูปแบบใหม่ที่เรากำลังเผชิญเนี่ยมันแยกไม่ออกระหว่างการเมืองภายในกับความขัดแย้งระหว่างประเทศทีนี้จะทำอย่างไรให้บทบาทของอาเซียนเนี่ย ทำให้เอ่ออย่างที่บอกว่า เอาเอาเอาผู้เห็นต่างมาคุยกันเอ่อแล้วก็อาศัยเอ่อความเป็นชุมชนของอาเซียนอาเซียนเนี่ยในการเอ่อคิดถึง เอ่อพื้นที่ที่มันยั่งยืนนะคะว่าไทยกัมพูชาเนี่ยควรจะมีการชำระประวัติศาสตร์กันไหม
อืมอืม อืม
จะเอ่อคุยกันเรื่องพรมแดนเอ่อปรับวิธีคิดเรื่องพรมแดนกันใหม่ไหมนะคะเอ่อเอ่อ ควรจะมีการหากลไกป้องกันไม่ให้ผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยฉวยใช้ความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองของตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่ฉันคิดว่าพื้นที่แบบนี้ทำได้เราต้องอาศัยความเป็นพหุภาคีก็คือ เพื่อนบ้าน
อืม
นานาชาติเข้ามาช่วยกันนะคะ
อืม อืมอืมเอาละค่ะคงต้องจับตาเรื่องของเวที จี บี ซี กันต่อนะคะอาจารย์มีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวคงให้อาจารย์มาช่วยวิเคราะห์กันต่อจากนี้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์จันจิราด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์ในรายการของเรานะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์จันจิราสมบัติพูลศิรินะคะคุณผู้ชมเป็นนักวิชาการสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งอาจารย์วิเคราะห์ไว้ในหลายประเด็นก่อนที่เราจะได้ไปถึงการพูดคุยการเจรจาเรื่องของ จี บี ซี ต่อจากนี้ทั้งในบทบาทของเวที นานาประเทศนะคะ ที่อาจารย์มองว่ากลไกสำคัญ กลไกหลักควรจะเป็นบทบาทของอาเซียนนะคะ ในการดึงทั้งสองประเทศมาเจรจากัน และในระดับของการสื่อสารก็ควรที่จะเน้นไปถึงเรื่องข้อมูลข้อเท็จจริง และการชำระประวัติศาสตร์ก็ยังเป็นคำถามว่าเราควรจะกลับมาพูดคุยเจรจากันไหมรวมถึงเรื่องของพรมแดนด้วยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ทั้งสองประเทศไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือความสูญเสียในระดับของพลทหารหรือว่าประชาชนนั่นเอง ซึ่งก็เป็นความหวังสูงสุดนะคะ ที่เราจะได้เห็นกันในการเจรจา GBC ซึ่งก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่เป็นความหวังสำคัญที่เราต้องติดตามกันต่อด้วยนะคะ กรอบใหญ่ของการเจรจาก็คือวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้